ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 864 ตอน ปืน M16 ไร้พิษสงถ้าอยู่ต่อหน้าหลวงปู่สวง จากในคลิปที่แล้วที่ทั้งพระบัวพันธ์และเนนเตาเนนแอร์ทิ้งไม้ที่หลวงปู่สวงให้เพราะว่ากลัวบาป มาติดตามกันต่อไปว่า หลวงปู่สวง จะพาทั้งหมดนั้นเดินทางไปไหนกันต่อบ้าง กลับถึงทุ่งนาบ้านจบกได้2 วัน หลวงปู่ก็ชวนไปไหว้ย่าโมที่เมืองโคราช โดยการที่เดินไป และการเดินไปในครั้งนี้หลวงพ่อสงฆ์เจ้าอาวาสวัดขยุงไม่ได้ไปด้วย ใช้เวลาในการเดินทาง 15-16 วัน หลวงปู่พากราบไหว้ย่าโมเสร็จแล้วก็เดินทางกลับ ขากลับเดินนับไม้หมอนรถไฟมาเรื่อยๆ ใกล้จะถึงสถานีห้วยแถลง หลวงปู่ได้นั่งลงบนรางรถไฟ ในขณะที่รถไฟกำลังจะแล่นมา สร้างความตกใจให้กับคณะพระและเณรที่ไปด้วยเป็นอย่างมาก พระบัวพันธ์ได้นิมนต์หลวงปู่ให้ลุกขึ้นพร้อมกับดึงแขนท่านขึ้น แต่ท่านไม่ยอมลุก และท่านก็ยังพูดว่า เวียมัวมันบันเต มันมาไม่ได้หรอก แล้วก็เป็นจริงดังที่หลวงปู่พูด รถไฟเกิดเครื่องดับหยุดอยู่กับที่เฉยๆ ไม่สามารถจะแล่นเข้ามาได้อีก ท่านนั่งอยู่นานประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วหลวงปู่ก็พาคณะเดินลัดทุ่งนาได้ระยะทางประมาณ1 กิโลเมตร รถไฟจึงเคลื่อนขบวนออกไปได้ มันเป็นเหตุการณ์ที่อัศจรรย์เหลือเชื่อจริงๆคณะของหลวงปู่ได้เดินทางกลับมาถึงกระท่อมบ้านจบก และพระบัวพันธ์ได้พักอยู่กับหลวงปู่เป็นเวลา5 วัน จึงได้กลับไปวัดเดิมที่บ้านโป่ง ต่อมาอีกไม่กี่วัน หลวงปู่ได้บอกให้หลวงปู่สงฆ์ช่วยไปบอก อ้อยลูกเลี้ยวตึงเท็จกะหอมเวียงเจียมัว ท่านบอกให้พระลาวซื้อผ้าแดงอย่างดีมาให้ด้วย เพื่อจะได้ทำผ้ายัน เมื่อได้ผ้าแดงมาเรียบร้อยแล้ว หลวงปู่ได้พาคณะลงไปประเทศกัมพูชาอีกครั้งหนึ่ง หลวงปู่ได้พาเดินลัดเลาะเข้าไปในป่าลึก มีต้นไม้ขึ้นหนาแน่นมืดครึ้ม จนแทบจะมองไม่เห็นแสงแดด มีสัตว์ป่าและนกมากมายหลายชนิดที่ไม่เคยเห็น หลวงปู่พาเดินไปเรื่อยๆ ไปเจอปราสาทเก่าขนาดไม่ใหญ่นัก ตั้งอยู่กลางป่า มีเถาวัลย์ปกคลุมอยู่ ข้างในมีงูเป็นจำนวนมากมายอาศัยอยู่ดูน่าสะพรึงกลัว หลวงปู่บอกให้พระเณรทำความสะอาดแล้วก็บอกด้วยว่าอยู่กับหลวงปู่ไม่ต้องกลัวอันตราย ถ้าหากว่าเราปฏิบัติดีแล้วเทวดาอารักษ์จะคุ้มครอง ทำให้ทุกคนเกิดความอุ่นใจ แต่ก็ไม่วายที่จะหวาดระแวงว่าจะเกิดอันตรายได้ จึงได้ก่อกองไฟแล้วก็เติมฟืนให้ลุกโชนตลอดเวลา หลวงปู่ให้คณะที่ไป ขึงผ้าให้ตึง โดยวางกับพื้นศิลาแลงในใจกลางปราสาท แล้วนั่งบริกรรมคาถาเขียนอักขระลงในผ้าสีแดงที่เตรียมไปทุกผืน ใช้เวลาในการทำผ้ายันในครั้งนี้เป็นเวลา7 วัน เสร็จแล้วหลวงปู่ก็ทำพิธีปลุกเสกผ้ายัน มอบผ้ายันให้เณรคนละผืน เป็นผ้ายันขนาดกว้างประมาณ50 เซนติเมตร ส่วนพระบัวพันธ์หรือว่าพระเลียวท่านให้2 ผืนเป็นผืนใหญ่ประมาณ1 เมตร เอาไว้สำหรับคาดหน้าอกแทนรัดประคต อีกผืนหนึ่งมีขนาดเท่ากับที่มอบให้กับเณรเตาเณรแดง ในระหว่างที่พักอยู่ที่ปราสาทกลางป่าลึกนี้ มีคนเขมรได้นำจังหันไปถวายให้ฉันตลอดระยะเวลาที่อยู่แต่ไม่ทราบว่าเขามาจากไหน การแต่งกายก็ดูสะอาดสะอ้านกว่าชาวบ้านทั่วไป แต่ละคนมีมารยาทเรียบร้อย อาหารที่นำมาถวายนั้นก็มีรสชาติที่อร่อย ฉันเพียงนิดหน่อยก็อิ่มได้ตลอดวัน หลังจากที่ปลุกเสกผ้ายันเรียบร้อยแล้วหลวงปู่ก็พากลับ หลังจากฉันเช้าเสร็จ โดยพาเดินกลับมาทางอันลงเวง ขึ้นทางช่องสงำ ผ่านบ้านแสไพร มานอนค้างคืนที่วัดบ้านกลางคูแลแจ อยู่2 คืน จึงได้มาที่กระท่อมเถียงนาบ้านจบกตามเดิม เมื่อมาอยู่ที่เถียงนาบ้านจบก หลวงปู่ได้ใช้ให้พระบัวพันธ์ เอาเสียมมาขุดทำเป็นคูคลองคดเคี้ยวไปมาเหมือนกับคลองธรรมชาติ โดยให้ขุดกว้างขนาด1 ศอก และลึก1 ศอกตลอดแนว พอพระบัวพันธ์ขุดได้ความยาวประมาณ1 เมตร หลวงปู่ได้บอกให้สามเณรทั้งสองคือเณรเตากับเณรแดงให้ช่วยขุดด้วย เณร เนาเธอเอ้ยโมจิก ท่านบอกว่า อยู่ทำไมไม่ช่วยกันขุด หลังจากช่วยกันขุดได้ความยาวเป็นที่พอใจของหลวงปู่แล้ว ท่านก็ให้หยุด แล้วก็สั่งให้ขุดบ่ออีก ขุดลึกลงไปได้ประมาณ1 เมตร ก็มีน้ำออกมาใสสะอาดใช้ดื่มได้ มันแปลกที่ว่าบ่อที่ขุดใหม่นี้มีความลึกแค่เพียงเมตรเดียวเท่านั้น ก็มีน้ำให้ได้ใช้ แต่บ่อเก่าที่อยู่ห่างออกไปไม่ถึง1 เส้น ระดับของน้ำอยู่ลึกลงไปเกือบ3 เมตร ใกล้ถึงวันหวยออก มีญาติโยมมากันเป็นจำนวนมาก หลวงปู่ชี้ให้ดูที่บ่อน้ำใหม่ ปรากฏว่าบ่อนี้มีปลาดุกเน่าลอยตายอยู่1 ตัว แปลกใจว่าปลาดุกเน่าตัวนี้มันอยู่ที่บ่อนี้ได้อย่างไร เพราะว่าก่อนที่โยมจะมาพระเณรก็ไปตักน้ำมาใช้กัน และบ่อนี้ก็อยู่ใกล้กับเถียงนาที่พักด้วย งวดนั้นหวยออก408วันหนึ่งมีทหารพราน4 คนได้มากราบหลวงปู่ โดยได้นำอาวุธคู่กายมาด้วยเป็นปืน M16 หลวงปู่เห็นปืนท่านได้พูดว่ากำเพลิงระออ ท่านชมว่าปืนงาม และขอดูปืนโดยทหารพรานได้ยื่นให้หลวงปู่ได้จับดู เมื่อหลวงปู่ดูปืนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยื่นให้พวกทหารพรานคืนไป แล้วก็บอกให้ยิงให้ท่านดูหน่อย เพราะว่าท่านไม่เคยเห็น ทหารพรานก็บอกว่าปืนนี้ยิงได้2 แบบ ยิงได้ทีละนัดก็ได้ ยิงรัวทีเดียวเป็นชุดจนหมดแม็กก็ได้ หลวงปู่บอกว่าให้ช่วยยิงให้ดูหน่อย ยิงแบบหมดแม็กเลย ทหารพรานทั้งสี่ได้หารือกันว่า จะเอาอย่างไรดี ปืนก็ปืนหลวง กระสุนนำมาก็จำกัด แต่ก็ขัดหลวงปู่ไม่ได้ เมื่อท่านอยากดูก็จะยิงให้ท่านดู ทหารคนหนึ่งได้นำปืนที่หลวงปู่จับดูแล้วก็เดินออกมานอกเถียงนา เล็งปลายกระบอกปืนขึ้นสูงตรงยอดไม้ข้างๆเถียงนา ทุกคนที่นั่งอยู่ในที่นั้น นั่งดูด้วยความระทึกใจ บางคนก็เอานิ้วอุดหูทั้งสองข้างกลัวเสียงปืนจะดังแสบแก้วหู เพราะไม่เคยเห็นอาวุธปืนชนิดนี้มาก่อน พอเล็งได้ที่กะว่าลูกปืนไม่เป็นอันตรายต่อใครแล้ว ทหารคนนั้นก็กดไกยิงทันที เชื่อไหมว่า ลูกปืนที่ถูกยิงออกจากลำกล้องแทนที่จะพุ่งตรงไปถูกยอดไม้ กลับหล่นออกจากปลายกระบอกปืนตกลงดิน เหมือนกับน้ำที่ไหลออกมากองอยู่กับพื้นที่หน้านายทหารพรานทุกนัด ทุกคนเข้ามามุงจับดูลูกปืนด้วยความอัศจรรย์ใจ เมื่อทุกคนประจักษ์ถึงอภินิหารหลวงปู่กับตาแล้วต่างก็ยอมรับว่าหลวงปู่นั้นเป็นพระที่ฤทธิเดชเหนือกว่าพระธรรมดาทั่วไป ท่านใช้ให้ทำอะไรทุกคนก็ยินดีทำตามท่านทุกอย่าง หลวงปู่ใช้ให้ทหารพรานทั้ง4คน วิ่งว่าวของท่าน ที่ตั้งเอาไว้ข้างกระท่อม โดยให้ทั้ง3คนเป็นคนวิ่งอีกคนหนึ่งเป็นคนปล่อยว่าว แต่วิ่งอย่างไรก็วิ่งไม่ขึ้น เนื่องจากลมไม่มี และอีกประการหนึ่งท่านให้วิ่งตามลมไม่ได้วิ่งต้านลมเหมือนคนอื่นทั่วไป เมื่อวิ่งไม่ขึ้นหลวงปู่ก็ทำโทษ โดยให้ทหารพรานทั้ง4คนนอนเรียงกัน หลวงปู่เดินเหยียบหลังข้ามไปเสร็จแล้วก็ให้2คนลุกขึ้นนอนทับกันเป็น2คู่ สักครู่หนึ่งก็ให้แยกกันลุกขึ้นยืน ทั้ง4คนลุกขึ้นยืนปัดดินออกจากตัวแล้วก็ก้มลงกราบหลวงปู่ หลวงปู่พูดกับทหารพรานทั้ง4ว่า นี่โชคอาแอง นี่คือโชคของพวกเธอ บรรดาผู้คนที่ไปกราบไหว้หลวงปู่ในวันนั้นต่างก็ขบคิดกันว่าหลวงปู่ให้โชคอะไรหนอ ต่างคนต่างก็ตีเป็นตัวเลขตามที่จะคิดเอาเอง ปรากฏว่างวดนั้นหวยออก 842 แต่ทหารทั้ง4คนได้กลับมาบอกว่าเขาไม่มีโชคเพราะว่าซื้อไม่ถูกแม้แต่คนเดียว ในคลิปหน้า เราจะมาฟังว่าหลวงปู่สวง จะได้พบเจอกับอะไรอีกบ้างในอภินิหารที่หลวงปู่สวงจะเนรมิตให้พวกเราได้เห็น อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ